ขณะที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง นำโดยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง และทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับผู้นำชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไพรตลอดจนเจ้าหน้าที่อสมบ้านทุ่งม่านใต้ไปลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวคุณยายบัวไทยใหม่อายุ เก้าสิบเก้า ปีซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านทุ่งม่านใต้ตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางโอกาสนี้นะคะยังได้มอบรถเข็นวีลแชร์ให้กับคุณยายด้วยมอบถุงยางชีพสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้งยาสามัญประจำบ้านซึ่งคุณยายบัวนะคะก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากและกล่าวขอบคุณซึ่งการมอบของสิ่งนี้นะคะจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางซึ่งถือเป็นภารกิจหลักของหน่วยทหารในการช่วยเหลือดูแลเคียงข้างประชาชนเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับต่อไปนั่นเองค่ะ